สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า bitlife นะครับผม เอออ่าเรามาดูกันเลยดีกว่ามันคือเกมอะไรนะครับมาครับ แล้วเราก็เริ่มกันเลยนะครับ Start prayuch Life เริ่มต้นชีวิตของประยุทธ์ โอเคครับโอ้ตัวดำปิดปีเลย ฉันเกิดเป็นเพศชายอยู่ใน อ่ากรุงเทพไทยแลนด์นะครับ ในประเทศไทยนะครับ อ้าว บอกว่าฉันเกิดมาเพราะว่ายาคุมกำเนิดของแม่มันล้มเหลวนะครับ โอ้ชิบหาย ชื่อของฉันคือ prayuch ah พ่อของฉันชื่อศักดาอ้า เป็นไม่ เอ้า ไม่มีงานทำอายุสิบแปด แม่ของฉันชื่อกาลเวกอ้า เป็นพนักงานต้อนรับอายุสี่สิบเจ็ด อะไรวะเนี่ย ฉันมีพี่ชายชื่อว่าสลาวุธ อายุสิบขวบ มีแมวชื่อว่าแบล็กกี้นะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ่า ด้านล่างนะครับ ความสุขของผมนะครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สุขภาพนี่ เก้าสิบห้า นะครับ ความฉลาด ห้า อะไรวะเนี่ย เข้าขั้นติงตองเลยครับผม ความฉลาดนี่ โอ้โห ชิบหายแล้ว prayuch ah กู ความฉลาด ห้า ไอเวเนอะ ลุกเนี่ยครับ ลุกคือความหล่อเหลาครับ หน้าตาครับ หน้าตานี่เต็มแม็กเลยนะ โอ้โห โคตรหล่อ เรามา advance age กันก่อนเลยครับ เพราะว่าเราทำยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ กิจกรรมที่ชอบนะครับ ในวัยเด็ก คุณกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กับด้วยกับด้วยร่างกายของคุณ แล้วก็ กิจกรรมไหนมันสนุกที่สุด เราจะเลือกอะไรครับ เดินถอยหลัง ร้องเพลง แหกปากร้องเพลงครับ ปาอาหารลงบนพื้น แล้วก็ เอาสีเทียนมาขูดเขียนครับ อืม ประยุทธ์อานี่เขาต้องเก่งเรื่องอะไรครับ ตอนเป็นเด็ก ปาอาหารลงพื้นสิครับ เออ มันต้องแบบนี้ครับ อายุสองขวบครับ อายุสองขวบแล้วครับ เรามีเพื่อนใหม่นะครับ ชื่อว่าโควิดบานเย็นนะครับ โควิดบานเย็นเหรอ เด็กผู้ชายตัวเล็กๆชื่อโควิด อยากจะเป็นเพื่อนคุณ อะไรวะเนี่ย กูเป็นเพื่อนกับโควิด อายุสองขวบ เอ่อ หน้าตานี่กลางๆเลยครับ ความฉลาดนี่ปัญญาอ่อนเหมือนเราเลยครับผม ส่วนความบ้านี่ ไม่มีเลยครับ อ่ะ เราเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้คุณเป็นเพื่อนกับโควิดบานเย็นแล้ว เครื่องดื่มที่ชอบ อืม หลังจากเล่นมาทั้งเช้าแล้ว แม่ของเธอ แม่ของคุณก็ถามว่าอยากดื่มอะไร แล้วถามว่าอะไรดูดีที่สุด คุณจะเลือกอะไร นมหนึ่งแก้ว น้ำแอปเปิ้ล น้ำเปล่า น้ำพรูน พรูนนี่คือน้ำอะไรวะครับ เอาเป็นว่า เราเลือก นมแล้วกันครับ จะได้โตไวๆครับ เผื่อจะฉลาดขึ้นมาบ้างครับ ฉันดื่มนมหนึ่งแก้วหลังจากเล่นมาตอนเช้านะครับนี่แล้วก็พ่อของคุณได้ อ่ารับการเลื่อนขั้นแล้วนะครับจากคนขับรถฝึกหัดตอนนี้กลายเป็นคนขับรถเต็มตัวครับไปต่อครับ ฉีดวัคซีน แม่ของคุณพยายามจะพาคุณไปหาหมอเพื่อฉีดวัคซีนคุณจะทำยังไง โวยวาย กัด แล้วก็อยู่นิ่งๆ อืม อยู่นิ่งๆแล้วกันครับ prayuch ah เขาต้องอยู่นิ่งๆครับ เอ่อความซื่อสัตย์นะครับ คุณทำ what คุณทำเซ็กทอยของพ่อแม่คุณหัก ตอนที่คุณกำลังพยายามจะทำความเข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วคุณจะทำยังไง อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย ยอมรับยอมรับก็ได้ครับผมเป็นคนทำเองครับ อะไรวะเนี่ย เออ ไปครับเราก็ยังเป็นเด็กอายุห้าขวบอยู่นะครับเราไปหกขวบแล้วครับ อ่าต้องเข้าโรงเรียนแล้วครับคุยกับอาจารย์ครับผม เออ เราคุยกับครูใหญ่ครับเราต้องประจบเข้าไว้ครับ นี่ครับพยายามเป็นเพื่อนครับ อ้าว ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราครับเอ้ย เอ นี่ครับตั้งใจเรียนครับเราต้องเป็นที่หนึ่งในรุ่นครับอืมจัดไปแต่ความฉลาดเรา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราต้องเป็นที่หนึ่งในรุ่นให้ได้ อะไรวะเนี่ย อ่าหาหนังสืออ่านครับ อืมเลือกหนังสือครับ เลือกหนังสือชื่ออะไรดีครับ วันที่หิมะตกครับ เอ่อ แท็บอเพจต้องกดทีละหน้านะครับเพื่อเรียนเพื่ออ่านนะครับโอ้โห โอ้โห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 จะไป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  จะไปครับทุกคนครับเอออ่านเสร็จแล้วครับนี่ครับความสนุกเราเพิ่มขึ้นครับ นี่ครับความฉลาดเราเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบเจ็ดครับจากการอ่านหนังสือและเรียนหนักครับ เป็นไงล่ะครับที่หนึ่งในรุ่นครับ เออไปเริ่มอะไรเนี่ย กุหลาบขำลัก ชื่อมึงนี่นะ ตัวสร้างปัญหานะครับ เราเราเพิ่งเห็นว่าเพื่อนร่วมชั้นของเรากุหลาบนะครับเอา ถังดับเพลิงนะครับไปฉีดใส่อาจารย์ที่ชื่อว่าทัพพรนะครับ ตอนที่ไม่มีใครเห็นเราเห็นคนเดียวเราควรทำยังไงครับเราไม่สนใจครับเราจู่โจมเธอครับแล้วเราก็ ฟ้องครับหรือเราจะหัวเราะนะครับ ถ้าเป็น prayuch ah เขาจะทำไงครับเขาต้องรักในสิ่งถูกต้องแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเขาจะวิ่งเข้าไปต่อยเธอครับ จะต่อสู้ยังไงครับเราต้องวิ่งเข้าไปเตะผู้หญิงครับเออนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะทำครับสิ่งที่ prayuch ah จะทำนะครับ เล็งไปที่ไหนครับ เล็งไปที่ เตะฟันมันเลยครับ นี่ครับ คุณพยายามจะเตะ เพื่อนร่วมชั้นของคุณกุหลาบแต่ว่ามันหลบได้นะครับชิบหายแล้ว เอาเราโดนเส่งอะไรวะเราโดนส่งไป ห้องครูใหญ่เลยนะครับ จะทำยังไงครับ เอ่อเราทะเลาะครับแล้วเราก็ด่าครับหรือว่าเราจะขอโทษครับ เราเราเราอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่เราต้องขอโทษครับ กระเวกอ้าพ่อแม่ของเรานะครับแม่ของเรา กำลังด่าเราอยู่บอกว่าเพราะว่าเธอได้รับโทรศัพท์จากโรงเรียนว่าเราไปทะเลาะกับคนอื่นมานะครับ เอ่อขอโทษหรือว่าเถียงกลับครับ ไม่ต้องขอโทษดิครับเออ prayuch ah ต้องเป็นคนดีครับ ตอนนี้เราอยากฉลาดเพิ่มเราไปหาหนังสืออ่านดีกว่าครับ อืม หนังสือเรื่อง กัปตัน กางเกงใน และ การจู่โจมของ อะไรวะเนี่ยของห้องน้ำพูดได้ What the fuck เออเอานี่เดี๋ยวครับเฉลี่ยนกับโรงงานช็อกโกแลตครับ ร้อยเจ็ดสิบแปดหน้า ได้เลยมามาเลยจะอ่านหมดแล้วครับจะอ่านหมดแล้วครับโรงงานช็อกโกแลตครับถ้ามึงไม่สนุกนะถ้าไม่สนุกนะ เรียบร้อยโอ้โหเต็มร้อยครับ โอ้โหความ มีความสุขเรากลับมาเต็มครับไปครับเรากลับเข้าโรงเรียนครับเราต้องเป็นที่หนึ่งในรุ่นครับเราเรียนหนักครับ นี่ครับเราต้องเป็นที่หนึ่งในรุ่นให้ได้ครับ เออไปอายุเดี๋ยวเราไป อืม เราไปคุยกับเพื่อนเราครับ เพื่อน <coughs> เราที่ เออเออพอๆกับเรานะครับแต่ว่าเราจะมีอำนาจไปด้วยกันครับ เออเราใช้เวลาร่วมกันครับ เออ ใช้เวลาร่วมกัน ก็ ชมเชยครับชมเชยคุณบอกเพื่อนของคุณว่าเขานี่ไม่ไม่มีความกลัวนะครับเออใช่ใช่ไม่มีความกลัวเลยครับ เราคุยกับแมวของเราบ้างครับ ค่าความสัมพันธ์นี่ เราจับแมวอาบน้ำครับ เออจับแมวอาบน้ำ เอาเลยครับ เราใช้เวลาร่วมกันครับ เราก็อะไรอีกครับ เราให้อาหารเธอครับ เป็นไงล่ะ เราก็ไปแปดขวบ เราเจอเพื่อนใหม่ชื่อว่าเกษมกระเรศนะครับ เออเป็นผู้ชายนะครับ หน้าตานี่เข้าขั้นอุบาทครับความฉลาดนี่ฉลาดกว่าเราครับผมความบ้านี่ก็บ้ากว่าเราครับจัดไปดีครับสมบูรณ์แบบครับมาครับเราจะไป จะเข้ากองทัพด้วยกันครับไปเราเราเรียนหนักครับเราต้องเป็นที่หนึ่งในรุ่นครับ แล้วทำไมความฉลาดของผมลดลงล่ะครับ เออไป ทำไมความฉลาดเราลดลง เอ้ย เราเราอ่านหนังสืออีกครับอ่านหนังสือ เราอ่านหนังสืออะไรดีครับ ชาลอตเวฟครับเรียงแมงมุมของชาลอตครับ ร้อยเก้าสิบหก โอ่านเข้าไปไอเด็ก เด็กน้อยอ่านเข้าไป เอาละ ใกล้ละ ใกล้อ่านจบแล้วนิ้วกูใกล้ล็อกแล้วอีกไม่นานหรอก อะไรอุบู โอ้ what อ่านเป็นร้อยเก้าสิบหกหน้าแต่มึงไม่ชอบอย่างนั้นเหรอ prayuch ah มึงให้กูอ่านทำไม ใช่ไหมครับเพื่อนไปครับอายุเก้าขวบครับที่หนึ่งในรุ่นอะไรอีกวะเนี่ยกวางดันมีนะครับ เป็นตัวสร้างปัญหาอีกแล้วคือเขาไปฉี่รถ พรม ของ ครูปาด้านะครับ อะไรวะเนี่ย ไปฉี่รถ มึงชื่อกวางก็แปลว่าต้องเป็นผู้หญิงแล้วมึงไปฉี่รถอะไรวะเนี่ย เอ้ย หัวเราะ ไม่สนใจเอ้ากดผิด เอ้าเราผมกดผิดไปฟ้องแล้ว อะไรวะเนี่ย เออไปเราเรียนหนักครับที่หนึ่งในรุ่นครับ ครับเราเป็นที่หนึ่งในรุ่นครับ เรา อ่านหนังสืออีกรอบเหรอ ไม่อยากอ่านแล้วเลยเราไปเดินเล่นดีกว่าครับ เราเลือกได้นะครับว่าเราจะทำแบบไหนครับเราไปเดินเล่น เดินแบบปกติ เอ่อจ็อกกิ้งหรือเดินไวครับ เราไป เดินปกติครับ เดินสักครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วครับเหนื่อย เออเดินได้สองกิโลครับนี่ครับเดินแล้วมีความสุขด้วยครับ เออ prayuch จันโอชาเอ้ย prayuch ah ของเราต้อง <laughs> prayuch จันโอชา prayuch ah ของเราต้อง อ่าสุขภาพแข็งแรงนะครับอุ้ยเราก่ออาชญากรรมได้แล้วล่ะ เฮ้ย ขโมยกระเป๋าตังล้วงกระเป๋านะครับ ขโมยเมลของเพื่อนบ้านหรือว่าแอบไปหยิบของจาก ห้างนะครับโอ้เราไม่ทำครับเราเป็นพลเมืองดีครับเราจะต้องเป็นทหารให้ได้ครับ ไปครับ อะไรเนี่ย ครอบครัวไปพักร้อนนะครับ เอ่อพ่อแม่ของคุณพาคุณไปพักร้อนด้วยที่ภูเก็ต จะทำตัวยังไง เอ่อ be appreciative นี่ก็คือเหมือนกับแบบว่า ทำตัวแบบ ขอบคุณนะทำตัวแบบขอบคุณนะครับ อันที่สองคือบ่นนะครับอันที่สามคือไม่ไปครับ เรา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 ไปเปิดหูเปิดตาครับ เออ ไปเดินถนนนะครับ ไปไปเดินเที่ยวตามถนนที่ภูเก็ตนะครับเดี๋ยว เดินเที่ยวตามถนนที่ภูเก็ตไม่มีอะไรหรอก ไม่ใช่พัทยาซะหน่อย ไปครับเราไปเรียนต่อครับ นี่ครับเรียนเรียนหนักมากครับเรียนหนักมากแต่ความฉลาดน้อยกว่าเดิมครับอะไรวันนี้ เออ เรา นะครับเรา โอ้ย ทำยังไงดีล่ะทำยังไงให้เราฉลาดขึ้นครับเดี๋ยวเราไม่ได้ขึ้นครองอำนาจนะครับถ้าเราไม่ฉลาด ไม่ได้เลยวะ หาหนังสืออ่านครับเผื่อชีวิตจะดีขึ้นครับ อืม ลาก่อนดวงจันทร์ครับ ราตรีสวัสดิ์ดวงจันทร์โอ้สามสองหน้าครับดีครับน้อยๆเนี่ยแหละดี ไปครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับโคตรสนุกกูอ่านร้อยหกสิบหน้ามึงไม่ชอบมึงอ่านสามสิบมึงชอบอย่างนั้นแหละ เฮ้ย ไปครับไปครับอายุสิบเอ็ดไปครับ โอ้งานเต้นรำของโรงเรียนนะครับ ก็คือเราจะไปชวนเดียนาสตานิสลาโววิชนะครับโอ้โหชื่อมึงอย่างกับนักบอล นะครับเราจะไปชวนเขาไปเต้นนะครับไปงานพรอมนะครับไปเต้น เรา สามารถถามได้นะครับว่าชวนเดียน่าไปหรือว่าไปคนเดียวหรือว่าไม่ไปเต้นเลยนะครับเราชวนดีน่าไปครับ เดียน่าไปกับเราครับผมแล้วเราก็ไปเต้นโอ้โห น่ารัก ไหนครับเราเรียนหนักครับเรียนหนักครับหนึ่งในรุ่นครับอุ้ยความฉลาดเราขึ้นมาแล้วนะครับ จากคนเอ๋อนะครับกลายเป็นคนมีสติปัญญาต่ำกว่าคนทั่วไปนะครับเออว่ะ สุดยอด อ่าเราไปเดินเล่นครับไปเดินเล่น เดินไวครับเดินไวครับเราฟิตมากครึ่งชั่วโมงครับเดินไปสามกิโลครับอือแล้วก็ ไหนเราเราคุยกับพี่เราบ้างครับเราคุยกับพี่เราบ้างครับเผื่อว่าอนาคตเราจะ เขาจะให้อะไรเราครับหรือว่าเราจะให้อะไรเขาก็ได้ครับผม แบ่งกันนะครับแบ่งแบ่งกัน เอ่อ เราเลิกเป็นเพื่อนกับ prayuch ah เอ้ยไม่ใช่กับโควิดไม่ครับผมเขาเป็นเพื่อนผมมาตั้งแต่เด็กนะครับไม่ได้ครับผมเราชมเขาไปครับ เราก็นะครับอายุอายุสิบสองเลยแล้วกันครับข้ามๆไปครับเอา แบล็กกี้นะครับแมวของเรานะครับ เรากำลังมีความสุขกับอาหารเที่ยงของเราแล้วแมวของเราก็มาขออาหารนะครับเราควรทำยังไงครับ แล้วก็ ให้ไปสิครับอย่าไปสนใจครับ เออเขามาขออาหารก็ต้องให้นะครับเราเลี้ยงแมวอ้วนครับปุกลุก ไหนอ่าเราโตพอที่จะเข้ากิจกรรมของโรงเรียนได้แล้วครับ เออเราเข้า อ่าอันแรกนี่เป็น ชมรมสิทธิสัตว์อันที่สองนี่คือชมรมอนิเมะนะครับอันที่สามคือชมรมศิลปะนะครับที่สี่คือแบดมินตัน บาสเกตบอล เรา prayuch ah เราต้องเล่นอะไรครับ prayuch ah เราต้องเล่นอะไรครับ prayuch ah เราต้อง เข้านี่เลยครับจะได้พูดเก่งๆไม่เอาดีกว่า เราเข้าอะไรดีครับ คุณผู้ชมครับ prayuch ah นะครับถ้าเราคิดถึง prayuch ah prayuch ah นี่เขาต้องเข้า อืม prayuch ah เราต้องไปเล่นบาสสิครับเออใช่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 ไปครับ prayuch ah ไปเล่นบาสครับ เราก็ไหนครับ เออเรา อืม เราไปที่บาสเกตบอลของเราครับแล้วเราก็ ฝึกซ้อมหนักๆครับผมเราต้องเป็นที่หนึ่งในรุ่นครับที่หนึ่งในรุ่น เออที่หนึ่งในรุ่นเลย ก็ เดี๋ยวนะครับเราต้องเรียนหนักครับที่หนึ่งในรุ่นเอ้ยเรียนไปไหนแล้วเฮ้ยเอ้ยมาครับปึ้ม เรียบร้อยครับเรียนหนักไปแล้วครับความฉลาดเราอยู่ที่สี่สิบห้าครับผม ต้องเป็นที่หนึ่งในรุ่นให้ได้ครับ ต่อให้เราจะโง่แค่ไหนก็ตามครับแต่เราก็เป็นที่หนึ่งในรุ่นได้ครับ นี่ครับเราใช้เวลากับทุกคนครับ ปุ๊บ แล้วเราก็ เพิ่มขั้นครับเราอายุสิบสามแล้วครับ TikTok เพื่อนของเรากำลังเข้าร่วม TikTok เราจะทำยังไงครับ อืม เราจะร่วม TikTok ไหมครับคำตอบของผมคือไม่ร่วมครับผม ไม่ร่วมแต่ดูครับ ดูเป็นคลิปๆไปครับแต่ว่าดูในไหนครับดูใน Facebook ครับผม เอาละสิ เราไปหางานไหมครับเราหางานไหมครับหางานทำไหมครับ prayuch ah ครับหางานทำไหมครับ ไม่ต้องหรอกครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวพอเรามีอำนาจเดี๋ยวเขาก็ให้เงินเราเองครับไปครับเราเพิ่มอายุครับ โค้ชบอกว่า อุ้ยบอกว่าให้เป็น กัปตันร่วมนะครับเป็นกัปตันร่วม ไปสิครับโค้ชเห็นค่าของเราแล้วครับเราต้องเป็นกัปตันครับเป็นกัปตันร่วมครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะผลักอีกคนให้ตกบันไดครับแล้วเราก็จะได้ยึดอำนาจมาครับ หรือเราจะได้เป็นกัปตันแต่เพียงผู้เดียวครับนี่ครับเราซ้อมหนักครับ เฮ้ย เราก็นี่ครับนี่ครับเรียนหนักด้วยครับซ้อมหนักเรียนหนักครับ work hard play hard ครับ ยังไงล่ะครับความฉลาดเรา ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ จากไอ้โง่นะครับกลายเป็นคนที่เท่ากับคนปกติแล้วครับ ไหนครับอืมอ่าเราเข้าโซเชียลมีเดียครับ เราไม่เล่นครับเราเรายังไม่เล่นครับรอเรามีอำนาจเราค่อยสร้าง Facebook นะครับมาต้นครับ เอาเราเป็นโรคนะครับ บอกว่าคอเรารู้สึกแสบๆนะครับปวดคอนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนมีก้อนอะไรสักอย่างอยู่ในคอนะครับแล้วก็บวมด้วย What the fuck แล้วก็รู้สึกอ่อนแอมากๆครับชิบหายละ เรามีให้เลือกว่าไม่สนใจนะครับ ไปหาหมอหรือว่า <laughs> สวดสวดนะครับเข้าวัดสวดมนต์ครับ แล้วก็หาในเว็บครับเราก็ไปหาหมอแบบคนปกติสิครับอะไรวะเนี่ย เราจะเลือกไปหาหมอคนไหนครับ มีชื่อเสียงครับลุงนี่ชื่อเสียงต่ำกว่าปกติครับทพรนี่ชื่อเสียงมากกว่าปกติ อ่าเราไปหาทพรครับชื่อเสียงเยอะๆครับ นี่ครับรักษาผมเลยครับ เรียบร้อยครับรักษาหายแล้วครับ prayuchผม หายจากอาการบาดเจ็บครับผม อายุสิบห้าแล้วนะครับ เอออายุสิบห้าแล้ว ไหนเรา เรียนหนักอีกรอบครับ เราก็ เบสบอลครับบาสเกตบอลครับ อ่า เราโดนไล่ออกไปแล้วครับเพราะเราขึ้น มัธยมนะครับ เราเบื่อแล้วเราไม่อยากเล่นบาสแล้วเราไปทำอย่างอื่นครับเราจะได้เก่งหลายๆอันนะครับ นี่ครับเราเข้า politics เลยไหมแต่เราจะไปเป็นทหารนี่หว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย ไป อะไรวะเนี่ย home economic ทำงานบ้านวิชาทำงานบ้านล่ะ เอ๊ เรา ช่างมันครับช่างหัวกับสิ่งที่ผมเคยพูดไปครับแล้วเราก็ไปเล่นบาสเกตบอลต่อครับ มันก็ ไปเล่นหนักๆครับเราต้องเป็นที่หนึ่งในรุ่นครับ ไปครับ ไป แล้วก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวลากันไปก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าก็อายุสิบห้าแล้วครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันต่อนะครับมันจะมาดูว่าหนทางของ prayuch ah นี่จะเป็นยังไงครับจะได้เป็นทหารสมใจอยากหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ ลากันไปก่อนแล้วนะครับ บายครับผม